สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีแฟนๆ Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็ซีซั่น3 กันแล้ว คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ map หรือแผนที่ในเกมที่เกลียดที่สุดนะครับของคุณผู้ชมเป็น map อะไรบ้างนะครับ ของผมเนี่ยมีอยู่ในใจ 2 อันก็คือ Crash แล้วก็ไอตัว Ania Palace ไอวังนะครับ แต่ไอวังเนี่ยผมว่ามันยังมีมุมที่ดีกว่านะ เพราะฉะนั้น map ที่ผมรู้สึกว่าปวดตับมากที่สุดเลยเวลาเล่นเนี่ยก็คือ Crash map เนี่ยแหละครับนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะไอ้ map เนี้ยทำไมผมถึงยกให้มันเป็น map ที่แย่ที่สุดแล้วไม่อยากเล่นที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเพราะมันมีตึกเยอะ มีบ้านที่ให้หลบเยอะนะครับ แล้วก็มีซอกมุมอะไรต่างๆ เยอะโดยเฉพาะไอ้กลาง map ที่มีเฮลิคอปเตอร์ชีนุกตกอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันเป็นจุดที่วุ่นวายที่สุดเลย แล้วก็เป็นจุดที่ซุ่มเยอะที่สุดนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือตรอกข้างๆตึกนะครับ ที่เป็นทางเดินยาวริมทางขวานะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ซุ่มกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงไม่ชอบมันนะ เวลาเล่น map นี้ทีไรเนี่ยต้องทำใจทุกทีเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ตอนนี้เราก็นั่ง Black Hawk ลงมาแล้วลุย เราไปลุยกัน let's go
Domination.
วันนี้ก็จะเป็นในโหมดของการยึดธงนะครับ Domination แล้วก็ปืนที่ผม
Capture objectives and kill your
ใช้นี้ก็คือ
Securing Alpha.
Sandstorm ครับ ที่ได้มาตอน ที่เล่นซีซั่น3นะครับ
We captured Alpha.
เราไปลุยกันเลย let's go เนี่ยครับ ไอ้ตรอกตรงนี้ที่ผมบอกอ่ะ มันชอบมีคน sniper นะ อยู่ตรงใต้ต้นมะพร้าวตรงนู้นแหละ แล้วก็ยิง sniper มา เนี่ย โดนอีกแล้ว หรือฝีมือผมอ่อนก็ไม่รู้นะ
Bravo.
ไปลุยตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ยืนบนแอร์เคว้งไปก่อน ยืนบนแอร์แล้วก็ซุ่มอยู่เนี่ย มันชอบมีอยู่ตรงกำแพงตรงมุมนู้นนะฮะ เราหลบมุมตึกก่อนเนี่ยเอ้ย Semtex นี่ไง นี่ไงป๊าบไปวันนี้อับอากาศครับ แก๊สมันอยู่นานหน่อยนะ ลมน้อย ลมน้อย มาละ มาละ ได้ยินเสียงเท้าแล้ว มาทางซ้าย มาทางซ้ายนะครับ จุด B เนี่ยใครยึดได้เนี่ย จะได้เปรียบเยอะเลยนะครับ
We have a personal radar drone ready for escort.
เอาแล้วจัดการมาละ มาละ เนี่ยกระหน่ำมาละอี Request UAV flyover เอ้ย มาจะเล่นแล้ว เอาแล้วครับ ได้ A10 แล้ว ซัดไปป๊าบ
This is Phoenix 3.
เอ้ยโอ้โห ลูกซองไฟ ลุยเอาไหมเร็วไอคนเดิมฮึบ
You're needed at Alpha.
อัลฟาตอนนี้อัลฟาก็โดนยึดแล้วนะครับ จุด B ก็ยังยึดไม่ได้อัลฟาก็โดนยึด เดี๋ยวมีคนซุ่มอยู่ที่เดียวกับผมแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ปึ๊บ ไหนโอ้โหมาละ เอาไปกิน
This is Falcon 3-0.
เอาไปกิน
Personal radar depleted. Recalling to base.
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆตัวมันเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง นะ จุด B นะครับเกมนี้จุด B ยังไม่เคยตกเป็นของใครนะครับยังบริสุทธิ์อยู่นะ ยึดเลยกึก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  ซุ่ม เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้ลูกซองไฟ
We have a personal radar.
ได้ยัง ได้แล้ว
Enemies taking Alpha.
ได้ แล้ ว
We're taking Bravo. Copy.
เอาแล้วครับ
Falcon 3-1.
เออ
Securing C.
เอาแล้ว
Captured Bravo.
จุด B ยูฮูเอาแล้วครับ เดี๋ยวเราคุมเกมจุด B ไว้ก่อนเดี๋ยวซุ่มไว้ ซุ่มหลบข้างตู้เย็นหลบข้างตู้เย็น อึบอึบ อือ มาอุ้ย มาละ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 ซุ่มเหรอซุ่มเหรอ มา อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
Enemies taking Charlie.
ไอ้ลูกซองไฟตัวนี้ ไอ้แจ็คเก็ต
Precision airstrike ready on your.
ขาว
We're taking Alpha.
เอาละครับเอซิมาแล้ว เฮ้อเนี่ยโดน sniper บนตึกฝั่งตรงข้ามนะครับไปแล้วเกิดใต้ต้นมะพร้าว เอาไงดีวะเดี๋ยวนะ A10 นี่ไอ้ซอกตึกที่ว่าเนี่ยนะครับเนี่ย sniper ชอบอยู่
Good copy. Strike inbound.
เอาไป โยนไปเลยโดนชีนุกเปล่าโอ้โหได้ด้วยเฮ้ย เอาละครับ
Captured Charlie.
ได้ชาลีแล้วตอนนี้เรานำแล้วนะครับได้2จุดแล้ว มันยิงไล่หลังมามันยิงไล่หลังมาใครวะ ฮึบฮึบ เงียบผิดปกติมันเงียบผิดปกติเอาไปกินล่อหน่อยล่อหน่อยแก๊สไข่เน่า โอเคจุด C มีเพื่อนเราอยู่บนตึกเฝ้าอยู่ แสดงว่ามันไปลุมกันที่จุด A แน่ๆเลย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
We have taken the lead.
อยู่ไหนอยู่ไหน
We have two objectives. Take the third.
อยู่ไหน มาละมันมาละจุด B มันจะมายึดจุด B ใช่ไหม เดี๋ยว
The lead is ours. Keep pushing.
เดี๋ยวเนื้อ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  เนื้อเนื้อเฮ้ย โอเซ
Enemies taking Charlie.
เฮ้ย บาโว มันอยู่ในเครื่องบินมันอยู่ในเครื่องบิน เฮ้ย
Enemy has Bravo. Back up at Charlie.
เอากลับไปดู
UAV overhead.
เอา A ก่อนเอา A ก่อน
Alpha.
ไปซอกตึกเอาระเบิดไปกิน
Alpha secure.
วิ่งก่อนเว้ย
You're needed at C.
ได้ A แล้ว เฮ้ย C C ก็เสีย C ก็เสีย
We lost
เดี๋ยวโอ้โหตายละเดี๋ยว อยู่บนนี้ป่ะอยู่บนนี้ป่ะ
Enemy cruise missile.
ตายแล้วกู เดี๋ยวเอ้ย เกือบ เฮ้ยเสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆเฮ้ยอยู่บนนี้อยู่บนนี้ซุ่มเหรอ เร็วเร็วเร็ว เออ ช่วยกันเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยถอยถอยเอ้ย ตอนนี้ก็นำ2-3แล้วนะครับได้ A กับ B เออ เนี่ยโอ้วิ่งวิ่งวะซุ่มซุ่ม เออเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตึกนี้นี่ เนี่ยไอ้ที่ผมไม่ชอบของแผนที่นี้นะครับก็ไอ้ตึกรอบๆชีนุกที่ตกเนี่ยแหละฮะ มันมีมุมซุ่มเยอะมากนี่ไง
We have two objectives. Take the serve.
เดี๋ยว มีเปล่ามีเปล่า
Enemy spotted.
นี่ ขอบคุณมากเพื่อนที่บอก
Radar drop.
ว่า
We're halfway there. Keep going.
เดี๋ยวเว้ยชาลีชาลี
Assist your team at A.
อยู่นู่นเหรออยู่นู่นเหรอ ตายไม่ตายปิดประตูก่อน Request UAV flyover.
Falcon 3-0 en route for personal radar coverage.
อ๋อ เดี๋ยว
Enemy VTOL in the AO.
มันจะขึ้นมาเมื่อวาน เดี๋ยว ซ่อนก่อน เนี่ยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านนะครับมันอยู่ในบ้าน เอาไปกิน เอาไปกินแก๊สไข่เน่า
I have to reload.
นี่ มีจุดแดง จุดแดงขึ้นอยู่แถวข้างบนบนเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละครับอยู่แถวบ้านเนี่ยนะ
Recalling to base.
Enemy at the compound compound อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกิดไกลเลย เดี๋ยว stopping power round มาอยู่นี่อยู่นี่จ้า ยึด A ก่อนก็ได้วะ เอาไปกิน เรียบร้อย เฮ้ยเสียชาลีแล้วครับเดี๋ยว เอาไปดักไว้เอาไปอีก ฮึบ เงียบสงัด นี่โอ้ย
We have a personal radar drone ready for escort.
จะมาหลบซอก มุมตึกเหรอ เอาละครับ เรียก UAV
Falcon 3-0 en route for personal radar coverage.
เดี๋ยวนะ อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
That makes two. The advantage is ours.
เดี๋ยว เฮ้ย อยู่นี่ เฮ้ย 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 เอ้ย มาแล้ว ครับ อยู่นี่ อยู่นี่เหรอ นี่เหรอ ชาลี
Precision airstrike ready on your mark.
ชาลีปิดประตูก่อน เฮ้ย เอ้ย ไปโจมตี A10 บินตรงจากดอนเมือง นี่ เอ้ย ได้เลย เงา เงา
Good effect on target.
มันต้องมา เดี๋ยวมันต้องมา มาแล้ว มาแล้ว เสียงวิ่งมาแล้ว ไอ้นี่ เฮ้ย
Allied UAV overhead.
เดี๋ยว254แต้มแล้วนำ
Enemy at the courtyard.
เดี๋ยวอ้อมหลังอ้อมหลัง
Assist your team at Bravo.
อ้าวสวยละบราโว บราโวโดนแล้วครับ เดี๋ยวนะ
Assist your team at A.
เอกูด้วย เอา ตายละ
You're needed at B.
โดนหมดแล้ว A B C ยึดคืน ก่อน
Securing Charlie.
มา เยี่ยม
Hold all objectives.
เดี๋ยวกลับไป ฮึบ
Losing Bravo.
เอา
Losing A.
โอ้ย A กับ B เดี๋ยว
We lost A.
เอาไป เอาไปยึด B ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวขอขึ้นที่สูงเดี๋ยวไอ้นี้เปล่าวะไม่ใช่ ปึ๊บ ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว286แล้วเร็วเร็ว ฮึบ ไปที่ตรอก
Fight as one.
ที่เกียรติ ที่สุดตรอกตรงนี้
Earn your victory. We have two objectives.
อ่ะเฮ้ยปลอดภัยเห็นชื่อเพื่อน
Take the third.
วิ่ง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 ไปไป เอาไปอีก คุยทางเอาระเบิดคุยทางก่อนครับ เฮ้ย เย้ ก็อย่างที่เห็นนะครับแผนที่นี้ วิ่งมั่วไปหมดเลยแล้วก็ดักจุดดักซุ่มเยอะนะครับก็ ลองกันดูนะครับว่าแผนที่นี้อาจจะเป็นที่ถูกใจหลายๆคนแต่ต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ยเป็นแผนที่ที่เกลียดที่สุดแล้วนะครับถ้าเลือกได้ก็จะสกิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ